อิทธิบาทสี่ เป็นหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่เน้นเรื่องหนทางสู่ความสำเร็จ โดยประกอบด้วยคุณธรรมสี่ประการ ได้แก่ ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในสิ่งที่ทำ วิริยะ ความพากเพียร จิตตะ ความเอาใจใส่ และวิมังสา การใช้ปัญญาไตร่ตรอง ซึ่งทั้งสี่ประการนี้เปรียบเสมือนเสาหลักที่ช่วยให้บรรลุเป้าหมาย ไม่ว่าจะในการเรียน การทำงาน หรือเรื่องอื่นๆในชีวิต อิทธิบาทสี่ในการเรียน ฉันทะ การเรียนในรายวิชาหรือสาขาที่ตนเองสนใจ หากมีความพอใจในวิชานั้นๆ จะช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้มีกำลังใจและไม่ท้อถอยในการเรียน ต่อมาวิริยะ หมายถึง ความขยันหมั่นเพียรที่จะเรียนรู้ รวมถึงมีความใฝ่รู้ในการพัฒนาทักษะของตนเอง ทั้งที่เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา และเป็นทักษะเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง ต่อมา จิตตะ หมายถึง ความเอาใจใส่ รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย เช่น การส่งการบ้านตามกำหนดเวลา การส่งรายงานได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน หรือแม้กระทั่งการเข้าเรียนให้ครบในรายวิชานั้นๆ ต่อมาวิมังสา หมายถึง การตรวจสอบ ไตร่ตรอง และพิจารณาถึงเหตุผล โดยใช้ทักษะและปัญญา เพื่อให้งานหรือการเรียนนั้นๆ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หากพบข้อผิดพลาดก็สามารถแก้ไขได้อย่างถูกต้อง